Gssspotted
Minecraft อย่างนั้นเหรอ ได้สิ ban from Steam วันนี้จะเล่นเกม Minecraft 15 นาที พูดจาแบบ มันแบบมันไปถึงได้อะเอางี้ดีกว่า อย่ามากวนตีนเหรอฮะกวนตีนเหรอฮะกวนตีนได้ดิคือจะถ้ากวนตีน15 นาที ถ้าสมมติว่าเห็นว่ามันแบบโดนได้ มึงไปทั้ง stream ไปเปรตพี่ไนท์เกลียด Minecraft เหรอ ไม่ครับผมเกลียดคุณเนี่ยนะฮะ15 นาที Minecraft กินข้าวได้แล้วครับ15 นาที
ID 55.
Minecraft ไปทั้ง stream ไป โอ้ anniversary ด้วยติดตามเพจกูมาทั้งปีแล้วทั้งปีไปสักวันหนึ่งไม่มีปัญหาหรอก ไปวันหนึ่งไป Minecraft ตั้งใจพิมพ์มาลิก ตั้งใจพิมพ์ให้มันผิด15 ที My love you นะอาเธอร์ เอาหัวใจไป นี่แน่ผมรัก Minecraft เรื่องของคุณครับ ไม่เป็นไร ไม่โดน อันนี้ความชอบส่วนตัว ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ดี ไม่สู้ๆนะครับ15 ที ไม่ครับไม่ต้องมาพูดเพราะใส่ผม เอาไปทั้ง stream ไม่สนใจกันเลย15 ที ผมมาแล้วครับ15 นาที เกลียด Minecraft คุณจะไปเกลียดทำไมครับ ไม่ต้องมาแสดงความเกลียดให้ผมดู 15 ที ผมไม่ได้เกลียด Minecraft ครับ ไม่น่ารักจังครับไปจีบสีสัตว์15 ที My mate net ไปทั้ง stream ไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไร ไปทั้ง stream มา 4 อันด้วยสแปมเหรอไอ้เปรต ไม่นะครับ15 ทีประยุทธ์ชัดๆ ban from stream เหมือนเหรอฮะผมเหมือนเหรอฮะฮะมันไม่เกี่ยวเลย เออไม่ใช่พูดจาไม่รู้เรื่องไปพูดจาเฮ้ยนี่นั่นไม่รู้ผมไม่รู้หรอกนะครับไม่รู้คือหน้าที่มันมีคนต้องทำ ไม่มีคนทำก็ต้องทำอยู่ดี ถ้าผมไม่อยู่ตรงนี้แล้วใครจะทำ15 ที ใจเย็นครับโอนี่จัง15 ที ผมไม่ครับ1วันครับไม่พูดแล้วครับ1วันครับผม
Exclamation mark.
ไม่นุ่มฟู1วันครับ ไม้ค่ะไม้ค่ะหนูชื่อไม้มากับไม้แล้วก็มากับครับเคสลี่ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะ1วัน ไม้เหลือคนดูแล้วกูเห็นคนดูมาขึ้นเยอะเรื่อยๆนะกูไม่รู้มึงสมัคร ID ใหม่กันมาหรือว่ามึงบอกเพื่อนให้เข้ามาเพื่อที่จะได้มาโดนแบนกูไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่า I can do this all day ช่องแชทหรือไฮด้าเนี่ยยิ่งแบนคนยิ่งเพิ่ม ทฤษฎีเพิ่ม เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยทำไมคนดูมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะ ทำไมคนดูมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยหรือว่านี่คือทฤษฎีการเพิ่มคนดู part 2วะเฮ้ยใช่เหรอยิ่งผมแบนคนออกไปเรื่อยๆคนจริงๆด้วยตอนแรกมีคนอยู่ 3,700 คนอะแล้วผมแบนคนไปเดี๋ยวผมขอนับกันนะผมแบนคนไปกี่คนแล้วผมแบนคนไปทั้งหมดตอนนี้1 2 3 4 3 24 25 25 คนที่โดนแบน from stream นะฮะอีก3คนโดนแบน from page แล้วก็โดน mute ไปอีกประมาณ20คนผมแบนคนไป50คนคนเพิ่มขึ้นมา300คนเลยเหรอ เอาจริงๆผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังทำเนี่ยเป็นความผิดร่วมนะเป็นความผิดร่วมใช่ถูกต้องเลยในฐานะที่พวกคุณอยู่ในห้องเดียวกันนะครับเป็นนักเรียนอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยก็ควรจะรักใคร่ปรองดองและควรจะตักเตือนเพื่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ปล่อยให้เขาพิมพ์มาครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันคงจะไม่มีปัญหานะถ้าผมจะบอกว่า ทุกคนในแชทตอนนี้ผิดยอมรับหรือเปล่าว่าทุกคนในแชทตอนนี้ผิด เพราะฉะนั้นแล้ว สุ่มแล้วกันเนาะ สุ่มกันที่สุ่มดีไหมล่ะว่าจะมีใครที่โดนแบนในวันนี้นะ <coughs> อู้ 4.1 แล้วดูสิ คนดูผม 4.1K แล้วฮะตอนเนี้ยอ้าวเราฉันสงสัยจริงๆเลยเป็นไปได้ยังไงฉันแบนคนโอ้มันมี 4.2K ดูสิ 4.2K แล้วคนดูผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยมันเป็นไปได้ยังไงกันนะ ฮะ พวกแกปลูกคนดูขึ้นมาจากดินในไมค์ครับอย่างนั้นเหรอ ท่านสงสัยเหลือเกินอ่ะขอคัดค้านศาลที่เคารพได้โปรดไต่ตองด้วย เอาอย่างนี้ก็จะทำให้ทุกคนเห็นโดยเท่าเทียมกันเลยก็แล้วกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้นะ เห็นนี่ไหม ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะฉันคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้นะเวลาฉันดูเนี่ยดูที่หน้าจอฉันนะฉันจะดูแบบนี้
Comment here.
อันนี้ก็คือเวลาที่กำลังไลฟ์อยู่ใช่ไหมอันนี้คือจำนวนคนที่ดูอยู่เวลาปิด stream เราปิดตรงนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เปลี่ยน tag เกมอันนี้คือเวลาเขาเรียกว่าอะไร สภาพของ stream ส่วนอันนี้คือแชทที่ผมจะดูข้าง หน้าคือผมจะมีแชท2จอถ้าสมมติว่าดูหน้าจอผมจะดูแชทข้างหน้าคือเปิดอย่างเงี้ยดูถ้าสมมติว่าผมเล่นเกมผมจะหันไปขวาไปดูแชทฝั่งนี้นะครับแล้วผมก็จะดูตรงนี้แหละนะแล้วก็เดือกคนแล้วก็ไม่หยุดครับอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแบน1วันครับ
Exclamation mark. 2.
ใต้เท้ากระเจี๊ยบสักแก้วไหมครับแบน1วันครับผมด้วยพลังแห่ง Minecraft ไม่ใช่ไม่ แบน 4,300 แล้วเห็นไหม เฮ้ยตะกี้ขึ้นมา 4,300 ด้วยผมแบนเพิ่มไป3คนถ้าลงเล่น Minecraft ผมจะส่งดาวให้ทั้ง 2,000 ดวงกูไม่เอาเอาไปครับผมอะไรกันครับเนี่ย top fan ด้วย15ทีเล่นเกมสนุกสนุกเพื่อเพิ่มคนดู no แบนช่องแชทเพิ่มคนดู yes สารครับสารไม่ควรแชร์ลงไปสาร ผมไม่ได้ ใช้อารมณ์มาบอกว่าผมใช้อารมณ์เหรอ
You are supposed to fight evil, not join them.
เอาให้ 15 นาที15 นาที you are supposed คุณควรที่จะต่อสู้กับปีศาจไม่ใช่เข้าร่วมเดี๋ยวรอผมเดี๋ยวผมเห็นชื่อปุณวัฒน์เมื่อไหร่เดี๋ยวเจอผมแป๊บนึงนะปุณวัฒน์ objection รับ พวกแกไม่มีสิทธิ์คัดค้านฉันต่อให้แกจะเป็นเจ้าของช่อง 4,400 คนแล้วพวกแกเพิ่มมาจากไหนกันวะไอ้เปรต แก เพิ่มมาจากไหนกันวะ รักโอนิจังนะครับไม่ต้องมารักผมฮะผมรักตัวเองได้15 ที you are supposed to เจอแล้วปุณวัฒน์15 ทีไม่อย่าทำแบบนี้เลยครับ ถ้าลุงเล่น Minecraft คนอื่นแสนแน่ผมไม่เล่นครับเฮ้ย มันหลงไปได้ยังไงขอ15 ทีครับได้ครับ1วันครับ มันเพิ่มมาอีกแล้วมัน 4.6 แล้วมันเพิ่มมาจากไหนวะไอ้สัส อยากโดนแบนบ้างครับกูได้เสียนั้นเดี๋ยวนี้เลยฮะเอาไปเลยผมไมค์เองครับสวัสดีครับไมค์ผมอาเธอร์ไปพัก1วัน 4.7 4.7 การแบน15 ทีเท่ากับ15 ทีคนหายไปแล้วเด้งกลับมาบวก1ลบ1 15 ทีอีก15 ทีบวก1ลบ1บวก1ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้แบนใครเลยเท่ากับ0มันเป็นแค่การแบนเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ถ้าเราแบนไป1วันก็ไม่มีทางนี่นะแบนไป1วันแบนไป1วันก็ต้องหายไปเป็นลบ1สิแล้วพอผ่านไปอีก24ชั่วโมงเอาต้องเป็นเท่าไหร่อะคุณอ่ะ32พาย r เท่ากับ45กำลัง2ลบ4หรือว่ามันต้องย้ายข้างกันแน่เนี่ยนี่ถ้าแบนไป1วันมันก็ควรจะหายไปไม่ใช่เหรอวะไม่ได้ยังไงอะ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะที่คนเฮ้ย 49 คน เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ทุกคน เพื่อวิทยาศาสตร์นะ มองหน้าผมนะมองตาผมนะ
5.
ให้ผมได้จับไหล่พวกคุณทุกคนก่อน นะครับ ก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบนคน เพราะว่า เรื่องการ มาอะไรก็แล้วแต่มันผิดกฎนั่นละ บอกไว้ก่อนผมไม่ได้เกลียด Minecraft นะครับแต่ว่าผมแค่เกลียดการที่ มีใครสักคนมาบอกให้เราไปเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ ต่อจากนี้ไปอีกสักประมาณ10 นาทีเนี่ย
What the fuck is this shit?
10 นาทีผมขอแค่10 นาทีอะ ผมแบนทุกคนเลยได้ไหมฮะผมแบนทุกคนเลยแบบว่าทุกคนที่ผมเห็นนะ วิทยาศาสตร์มันเป็นแค่การทดลองทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ เพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ผมรู้คุณ โอเคฟังผมก่อนฟังผมก่อนฟังผมก่อนคุณไม่เห็นด้วยแน่นอนตอนนี้คุณกำลังคัดค้านตอนนี้ทุกคนคงกำลังตบโต๊ะและคัดค้านผมอยู่ฟังผมนะใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ นี่คือการค้นพบทฤษฎีใหม่ นะครับนี่คือการค้นพบทฤษฎีใหม่เลยนะคุณเคยได้ยินกฎว่าแบบว่าคล้ายๆกับกฎการแลกเปลี่ยนเท่าเทียมหรือการที่เราไม่สามารถที่จะสร้างอะไรจากสิ่งที่ไม่มีอยู่ได้ปะคุณนึกออกไหมคือ
5,000 5,000 5,000.
ตามกฎแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเสกสสารจากสิ่งที่ไม่มีได้ถูกไหมฮะถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้โต๊ะสักโต๊ะหนึ่งเราก็ต้องมีไม้เพื่อที่จะแปรสภาพให้มันกลายเป็นโต๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เราสามารถที่จะเสกโต๊ะได้จากการที่จะสับโต๊ะครึ่งหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะหั่นโต๊ะครึ่งหนึ่งแล้วโต๊ะสองโต๊ะเนี่ย แยกออกมาแล้วกลายเป็นโต๊ะใหม่สองโต๊ะได้เหมือนการแยกตัวของอะมีบาอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆได้เลยนะเพื่อวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้า
Comment hidden.
คุณคิดว่ายังไงอ่ะคือ เอาจริงผมไม่ได้ถามความคิดเห็นด้วยซ้ำ ผมขอโทษนะ มันมีความจำเป็นจริงๆ ที่ผมต้องทำแบบนี้นะครับผมเป็น Man of Science แล้ว
Full metal.
มันจะไม่สามารถที่ผมความสงสัยใคร่รู้ในตัวผมมันไม่มีทางจะหายไปได้ถ้าเราไม่ได้ทำให้มันหายไปในกรณีนี้สิ่งที่ต้องหายไปนอกจากความสงสัยใคร่รู้ของผม ก็คือพวกคุณ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นนะ มันสิวิภา เป็นเด็กที่น่ารักมาตลอดแต่ฉันขอโทษนะทุกคนฉันเสียใจจริงมันแค่15 นาทีเท่านั้น15 นาทีเราจะได้มาเจอกันใหม่โอเคมันเป็นแค่การทดลองเท่านั้นเองเนี่ยมันอาจจะ ไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้อะแต่ว่ามันก็แค่ทดลองเฉยๆถ้าผมยิ่งแบนคน ออกไปเรื่อยๆนะ5 นาทีฉันพร้อมเสียสละแล้ว นี่สินี่สินี่สิ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังตามหา
555,555.
ถูกต้องแล้วล่ะ นั่นไงเห็นป่ะ 5.1 กลายเป็น 5.3 ตะกี้ผมกดแบนคนไปประมาณ6
Were science gone too far?
คนเท่านั้นเองอะ6 คนเพิ่มขึ้นมา200มันเพิ่มขึ้นมาในอัตราส่วน6เพิ่มไป200อย่างนั้นเหรอ200หารด้วย6 6 1 6 2 6 3 18 18ลง2 3มันเพิ่มขึ้นมาในอัตราที่สูงขึ้นมากเลยทีเดียวอ่ะ ฉันแบนคนออกไป6 คนเองอ่ะแต่คนเพิ่มมาได้ขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะมันเพิ่มขึ้นมาถึง200ลบ6ได้เท่าไหร่194เพิ่มขึ้นมาตั้ง194คนอ่ะเสียคนไป6
53,000.
คนแต่ว่าได้กลับมา194คน เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์กันแน่วะเนี่ยเสียไปแค่6แต่กลับได้มาถึงตั้ง194สารยามเอ้ยฉันขอโทษนะใช่เพื่อวิทยาศาสตร์ถูกต้องสิทธิวัฒน์เพื่อวิทยาศาสตร์ถูกต้องโอนิจัง I don't feel so good ฉันเสียใจ อย่าทำผมเลยนะครับฉันเสียใจฉันเสียใจทำลุงตามฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะให้โอกาสนั้นก็ได้ผมพร้อมเสียสละเพื่อโอนิจังดี ดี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 เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ชายแต่ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกวรพลรู้แค่ว่านายจะเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะถูกจารึกเอาไว้ในครั้งหน้าอยู่นิ่งๆให้แบนฉันขอโทษนะกิฟ เธอเป็นเด็กดีเธอเป็นเด็กดีพี่บวง ฮัลโหลพี่ฟังผมนะผมค้นพบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากพี่ผมเชื่อแม้กระทั่งไอน์สไตน์ก็ไม่เคยเจอค้นพบพี่จำทฤษฎีหนอนของเราได้ปะพี่จำทฤษฎีหนอนที่เรายิ่งกินคนเข้าไปอ่ะในเกมหนอนแล้วคนมันจะยิ่งเพิ่มมาพี่เพราะเรากินคนดูเข้าไปใช่ไหมพี่ และทีนี้ทฤษฎีที่2ที่พี่เป็นคน create ขึ้นมาในตอนนั้นน่ะผมเอามาเขียนผิดไว้ด้วยยิ่งพี่กดคลิก login เข้าไปใน Ragnarok มากเท่าไหร่เนี่ยทุกครั้งที่พี่กด100คลิกจะมีคนเพิ่มขึ้น1คน ทฤษฎีที่3ผม groundbreaking พี่อันนี้คือแบบมันสุดยอดมากพี่คือมันแบบ E เท่ากับ MC square พี่
555, sad face, waving hand.
ยิ่งเราก ดแบนคนออกไปในช่องเวลาเรากดแบนคนออกไปอะพี่จริงๆแล้วคนควรจะหายไปถูกไหมพี่แต่ไม่ใช่ คนมันยิ่งเพิ่มพี่คือผมแบนคนออกไป10คนคนเพิ่มกันเป็น100คนผมแบนคนออกไป5คนคนเพิ่มมาอีก200คนตะกี้ผมแบนคนออกไป6คนคนเพิ่มมาอีก194คน คือ มันเพิ่ม ผมแบน1วันออกไปพี่ แล้วผมก็แบนออกจากเพจไปด้วยผมแบน1วันแล้วผมก็แบนออกจากเพจผมแบน15 นาทีผมแบนทุกอย่างเลยคนที่พี่ในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยคนก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการ มันคือไฮด้าพี่ คือผมคิดว่าคนดูของเราครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไฮดราพี่อาจจะเป็นสปีชีส์ใหม่ของมนุษย์ที่พัฒนาขึ้นมาจากโฮโมซาเปียนนะนึกออกไหมพี่โฮโมซาเปียนโฮโมอิเร็กตัสกลายเป็นโฮโมซาเปียนซาเปียนแล้วโฮโมซาเปียนซาเปียนกลายเป็นโฮโมซาเปียนถูกไหมพี่แล้วเวลาที่พัฒนามาอย่างยาวนานนักวิทยาศาสตร์เคยบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถที่พัฒนาไปได้ไกลกว่านี้แล้วนอกจากสมองที่ขยายตัวขึ้นผมว่าไม่ใช่พี่ ผมว่าเซลล์ของมนุษย์ยุคใหม่สามารถที่จะใช่พี่ ถูกต้องพี่เรายังพัฒนาขึ้นไปได้อีก แล้วผมคิดว่าความสามารถในการพัฒนาคือเราสามารถที่จะแยกตัวได้พี่ ใช่สิ่งที่พี่ต้องทำคือพี่ต้องแบนคน
เฮ้ย นี่แค่พี่โทรมาหาไนท์ผู้ค้นพบทฤษฎีคนดูเพิ่มขึ้นมา200 คนแล้วเหรอ ฟังดิ
มันคือพวกเศษไฮด้าพี่มันคือพวกเศษเนื้อที่แตกตัวออกไปอ่ะมันคือ
ไม่อะไรเลยเนี่ย มันเป็นผัวไอ้ผัวนี่พี่มันแล้ว
ใช่พี่เราฟันมันแล้วมันก็แตกตัวออกมาเพิ่มอีกอ่ะพี่ต้องแบนคนออกไปพี่ต้องแบนคนของช่องพี่ออกไปให้หมดเลยพี่แล้วคนมันจะเพิ่มขึ้นแบบ
มันก็มา
exponential อ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มลองแบนคนออกไปดู
เพื่อวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้าพี่เมื่อพี่ สงสัยตัวเองแล้วพี่รู้สึก
Join me in the dark side.
ว่าแย่เมื่อไหร่นะพี่เพื่อวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้าพี่ โอ้คนหายไป300คนแล้วฮะสงสัยจะลี้ภัยไปช่องพี่บวงเพื่อไปขยายตัวที่ช่องนั้นแทนสินะถ้าอย่างนั้นฉันเองก็ คงต้องเร่งมือแล้วด้วยเหมือนกันละมั้งเนี่ยฮะเพื่อที่จะให้คนขยายกลับมาตามเดิมน่ะ โอ้ โอ้เด้อ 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 คนดูรถแล้วแบนเลยเข้าไม่ต้องห่วงโอ้เด้อ ลุงโกรธจริงนะ แบม เธอเป็นเด็กดีนะแบม เด็กดีเนี่ย ต้องเชื่อผู้ใหญ่นะ ฉันขอโทษนะแบมแต่ว่าเพื่อวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้า อย่านะโอนิจังฉันเสียใจทุกคนวิ่งวิ่งหนีไม่ทันหรอก ทำหน้าสงสัยอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องสงสัย หยุดความคิดของแกซะ ความคิด เป็นสิ่งที่ไม่ตายนะครับคุณสุวรรณ An idea never dies หยุดนะลุง <laughs> คอมเมนต์รีมูฟ คอมเมนต์รีมูฟ คอมเมนต์รีมูฟทั้งจอไอ้สัตว์ เฮ้ หรือว่ามีจุดที่ไม่สามารถยืนพื้นเพิ่มขึ้นได้ด้วยอย่างนั้นเหรอไม่สามารถแตกตัวเพิ่มได้เหมือนกับ limit ของคอนเทนเนอร์อย่างนี้สินะ หรือว่ามันมี
Bug spotted Frondan.
อย่างนั้นเหรอมันมี เหรออย่างเช่นแบบ contain อย่างนี้อันนี้คือช่อง Gssspotted แล้วตอนแรกคนดูคืออยู่เป็นน้ำล้นแบบน้ำปลายแก้วประมาณเท่านี้แล้วพอเราแบนปุ๊บเหมือนน้ำที่ขึ้นมาเรื่อยๆๆๆแล้วตอนนี้คอนเทนเนอร์คือเต็มแล้วไหลล้นออกมาแต่กี้คือมีช่องพี่บ่วงที่มารองรับไปคนของช่องพี่บ่วงก็เลยเพิ่มขึ้นมันจะเป็นทฤษฎีแบบนี้อย่างนั้นเหรอคือเหมือนกับต้นไม้ที่สมมติว่าเต็มกระถางแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะขยายรากเพิ่มขึ้นได้อย่างนั้นสินะ
Who
แล้วจะได้เท่าเดิมเหรอแต่นั่นเนี่ยเฮ้ยลดลงอีกต่างหากเอ๊ะ ลดลงด้วยอ่ะ ฮะ บ้าอะไรกันเนี่ย ลุงพอเถอะมันไม่ขึ้นแล้วไม่ แต่กี้เนี่ยผมแบน15 นาทีไป ผมแบน15 นาทีไปมัน แล้วโฮโมซาเปียนซาเปียนกลายเป็นโฮโมซาเปียนถูกไหมพี่ แล้วเวลาที่พัฒนามาอย่างยาวนาน นักวิทยาศาสตร์เคยบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถที่พัฒนาไปได้ไกลกว่านี้แล้ว นอกจากสมองที่ขยายตัวขึ้น ผมว่าเซลล์ของมนุษย์ยุคใหม่ เรายังพัฒนาขึ้นไปได้อีก หยุดความคิดของแกซะ ความคิดเป็นสิ่งที่ไม่ตาย An idea never dies ไม่หรอกผมว่า ทฤษฎีมันยังไม่จบสิ้นเท่านี้ คุณรู้ไหม ผมชอบหนังสือเล่มนี้มากเลย สตีเฟน ฮอว์คิง คำถามคำตอบย่อของคำถามใหญ่ ทั้งคำถามเรื่องของพระเจ้ามีจริงไหม ทั้งหมดเริ่มต้นได้อย่างไร มีชีวิตทรงปัญญาอื่นในจักรวาล เราจะสร้าง อนาคต เราจะอยู่รอบ
The special recipe rose and water
บนโลกได้อีกกี่ปี
that will make you feel so refreshed.
มันตอบคำถามมากมายเลย นะ
Made by God Arthur.
ที่ผมเคยสงสัย
Warning: it might will make you cold throat and get crazy.
แต่ คำถาม นี้ไม่อยู่ในนี้ ผมเชื่อว่ามีสิ่งที่พลาด สิ่งที่สตีเฟน ฮอว์คิงเองก็ไม่เคยตอบคำถามได้ ถึงแม้ว่าเขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับหลุมดำ และต่อให้เรารู้คำตอบของหลุมดำนะตอนนี้ เราก็ยังไม่รู้คำตอบ ว่าทำไมเราถึงแบนคนแล้วเพิ่มและทำไมถึงได้ลดอยู่ตอนนี้ เห็นไหมว่าคนกำลังลดลงเรื่อยๆ ทั้งที่ตอนแรกเพิ่มขึ้นมา พอผมหยุดแบนคนก็น้อยลงอย่างนั้นนะแต่ตะกี้ตอนที่ผมแบนคนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น มันน่าสงสัยมาก หรือมันเป็นเพราะว่าผมแบน15 นาทีใช่ไหมล่ะ การที่เราทดลองสักอย่างมันต้องทดลองให้หมดนะ เพราะฉะนั้นแล้วฉันคงต้องเฮ้ยเหลือ 4.8 คนแล้วอ่ะเป็นไปได้ยังไงกันอ่ะผมต้อง ban from stream อย่างนั้นเหรอ ban from stream ฉันขอโทษนะฉันจะมาปลดแบนให้ทุกคนใหม่เลย ฉันขอทฤษฎีเพิ่มคนดูอะไรกันโทรไม่ขอโทษนะพัดเธอเป็นเด็กดีนะพัดอย่าเล่าความจริงกันเถอะบายครับฉันขอโทษนะนัทธิกาเธอเป็นเด็กดีมาตลอดเลยฉันจะ ban from stream เฮลไฮด้านัทธิกามันได้เพิ่มมากกว่านี้ไม่จริงนะไม่ได้
Your power is gone.
มันมีขอบเขตเหรอเนี่ยเพอเจอผมไม่ได้เพอเจอเพิ่มขึ้นสิทำไมฟีนิกซ์ไรท์มาโผล่ที่ช่องฉันได้ยังไงวะเนี่ยไม่ได้ยังไงอ่ะผมว่าเฮ้ย4.6เหรอแม้กระทั่งจะแบนคนเพิ่มไปหรือว่าการแบนมั่วซั่วจะไม่สามารถทำได้อย่างนั้นเหรอแต่เป็นไม่ได้ดิตอนช่วงแบนมั่วซั่วของเราคนก็เพิ่มขึ้นมานะการแบนอย่างมีหลักแหล่งเนี่ยดูท่าจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ 4.6 พันอย่างนั้นเหรอตกลงไปอีกแล้วทฤษฎีนี้ต้องแต่ว่านี่เป็นการทดลองครั้งแรกนี่นะเพราะฉะนั้นแล้วการทดลองครั้งแรกเนี่ยจะสามารถที่จะสรุปอะไรได้มันก็ออกจะน้อยเกินไปหน่อยแสดงว่ามันไม่ใช่การเติบโตอย่างไม่มีสาเหตุมันเป็นการเติบโตอย่างมีสาเหตุและบางทีส่วนที่แยกออกมาจะมีความคิดเป็นของตัวเอง
Comment Ippy.
โอ้ยคนโดนแบนแม่งอย่าเพิ่งนินทาผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ผมบอกแล้วผมบอกเราเป็นวิทยาศาสตร์ ผมไม่ได้ตั้งใจจะกดแบนทุกคนจริงๆขอโทษจริงๆมันเหรอ ถึงก็ต้องนินทากันเลยอย่างนั้นเหรอโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเราต้องปลดปล่อยคนดูของเรามาก่อน เราต้องปลดปล่อยคนดูของเรามาก่อนโอ้โห เพียบเลย ฉันขอโทษนะฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษนะ โอ้เยอะแยะหมดเลยไอ สมองผมไม่แล่นเลยตอนนี้สมองผมไม่แล่นเลยผมคิดว่า ต้องใช้ตัวช่วยด้วย ละ ทฤษฎีเพิ่มจำนวนคนดูเนี่ยจริงๆแล้ว น่าจะสัมพันธ์กับทฤษฎีการลดคนดูสินะ เมื่อมีสิ่งที่เพิ่มได้ก็ย่อมมีสิ่งที่สามารถที่จะถูกลดได้คุณคิดเหมือนผมไหม มันไม่ใช่การเพิ่มแบบไม่มีมูลนะครับและตอนนี้มันกำลังลดลงเรื่อยๆหรือว่าสิ่งใดที่มาก็ต้องจาก เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทดสอบทฤษฎีเรื่องการลดคนดูนะครับเพราะว่า ไอติมวอลเนี่ยนะครับ อร่อยมากๆนะครับผมไอติมวอล เป็นไอติมที่จะช่วยให้ผมได้พิสูจน์ว่าทฤษฎีของคนดูเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ มีคนเคยกล่าวว่าเมื่อเราขายของคนอาจจะหนีไปหรือเพิ่มขึ้นมาก็ได้ Top 10 นะครับ wall ice cream แสนอร่อยรสชาติหวานหอมมัน
Exclamation mark. Dark Lord Arthur. This is Minecraft power.
รสชาติดี หวาน เย็น เจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยอ่ะ เวลาผมหัวร้อนเนี่ยก็ได้ไอติมเข้ามาช่วยตลอดนะมีคนเคยถามว่าทำไมพี่ไม่หัวร้อนกับเกมบ้างเลย
FAKEASMR.
นั่นไม่เกี่ยวอะไรกับไอติมแม้แต่น้อยนะครับผมแค่จะบอกว่าไอติมอร่อยเฉย เพราะผมไม่ได้กินไอติมทุกวันอยู่แล้ว ไม่ต้องเดินออกไปซื้อด้วยนะครับอันนี้ 7 Delivery ก็มีนะครับ Top Delivery ก็มีกง Grab Line Man ก็สามารถที่จะ ไม่เหรอ คนแทบไม่ได้ลดลงไปเลย คนแทบไม่ได้ลดลงไปเลยครับ คนลดลงไปแค่100คนเท่านั้นเองทั้งที่ผมขายของซึ่งมันของดีด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะเป็นของดี แน่เลย เป็นเพราะไอติมวอลเนี่ยเป็นไอติมชั้นดีรสเลิศราคาถูกนะครับที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปอย่างนั้นเหรอคนรู้จักกันดีก็เลยไม่หนีไปเพราะว่าอยากเห็นหน้าไอติมวอล
Asmo. I'm not gardener anymore.
พิสูจน์อะไรไม่ได้เลยพิสูจน์อะไร
My lord, you did all that because this ice cream.
ไม่ได้เลย สิ่งเดียวที่ผมพิสูจน์ได้ในตอนนี้คือ ไอติมวอลอร่อยมากครับ ได้ไหมฟรีไหมสมัยนี้มันยังมีไม้ฟรีอยู่อีกเหรอ สมัยนี้มันยังมีไม้ฟรีอยู่อีกเหรอผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้กินไอติมมาสักพักแล้วนะจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบกินไอติมมากนะและไอติมวอลนี่คือสุดโปรดเลยนะฟรุตตี้นี่คือตัวจี๊ดเลยของไอติมวอลที่แบบเสียดายที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ไอติมที่มันแบบว่าเป็นมีสีสีอะเคยนึกออกไหมสีสีที่มันเป็นชั้นๆอะแล้วอันข้างบนมันเป็นช็อกโกแลตสีเขียวๆอะแล้วเพื่อนมันก็แบบเฮ้ยเหี้ยขอแดกก่อนดิแล้วแม่งกัดไปหมดทั้งชั้นอะเป็นไอติมที่ผมชอบมากเลยรสชาติมันเปรี้ยวผมชอบกินจริงๆผมชอบกินไอติมรสเปรี้ยวมากกว่าไอติมรสหวานนะแต่ชอบช็อกโกแลต ชอบช็อกโกแลตของท็อป 10 ไอตัวข้างนอกกรอบๆแล้วพอดีเดินผ่านฮะสปอนเซอร์เข้าบอกว่าซื้อไอติมอะไรมากินก็ได้แล้วผมก็เห็นว่า ท็อป 10 นี่แม่งน่ากินว่ะ ก็เลยซื้อท็อป 10 มา <coughs> ตอนแรกทุกคนคงคิดว่าการทดลองล้มเหลวสินะน่าเสียดายจังเลยนะ ที่ผมไม่เคยล้มเหลวหรอก ทุกอย่างมันดูคำนวณมาอย่างดีแล้ว การทดลองนะ สำเร็จลุล่วงเลยต่างหากว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถหลอกคนดูได้ และผมบอกเอาไว้ตอนแรกด้วยนะฮะผมบอกไว้ตอนแรกตอน stream ด้วยวันนี้ผมจะขายของแต่ก็ไม่มีใครถามถึงว่าแบบว่าจะขายเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงเป็นพิเศษนะผมก็เลยลองทดสอบดูว่าถ้าทำอย่างนี้พวกคุณจะรู้ตัวกันหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ไอติมวอล Choco Nutty Crunch ครับ Take Home อันนี้อร่อยมาก หลอกอย่างนั้นเหรอใช้คำว่าหลอกคงไม่ใช่นะครับ วิทยาศาสตร์ ผมบอกแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันรีวบตามการทดลองนะครับ การทดลองที่สำคัญ อย่างยิ่งเลย ที่ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราจะขายของโดยทำให้คนดูไม่ตั้งตัวเนี่ย เราจะทำยังไงดี เราก็เบี่ยงเป็นประเด็นไปที่อื่นเพิ่มจำนวนคนดู แล้วก็ขายของ <laughs> แต่ผมไม่ได้ขายมั่วๆนะครับไอติมวอล รสชาติดีเยี่ยมมากๆเลย นะครับผม wall ice cream ครับผม ของดี ขออนุญาตไปเก็บตู้เย็นกันละนะ